ครับสวัสดีครับจากร้าน Make Race Shop ครับผมวันนี้จะมารีวิวจอ LCD นะครับผมตัวนี้นะครับ ของเดิมลูกค้าจะเป็นแบบกุญแจทรงน้ำเต้านะครับผมแล้วเปลี่ยนเป็น LCD นะครับผมจะเป็นหน้าจอขึ้นมานะครับนะสามารถ เลื่อนได้นะครับผมฟังก์ชันหลักๆก็จะเป็นล็อกคลายล็อกเปิดการใช้งานกันครับผมนะกดปุ่ม power ครับผมนะครับ กดล็อกครับ นะครับเห็นไหมครับกดคลายล็อกก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะสั่งคลายล็อกครับ กดคลายล็อกนะครับหูกระจกกลางนะครับผม สามารถจะกดปุ่มจากด้านข้างได้เหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นล็อกครับนะครับเห็นไหมครับ หรือคลายล็อกครับผมกดได้เหมือนกัน นะครับกระจกกลางแล้วนะครับ รวมไปถึงการเปิดฝาท้ายนะครับผม การเปิดฝาท้ายสามารถสั่งได้จากตัวรีโมทเลยครับกดเปิดฝาท้ายครับ ฝาท้ายเด้งขึ้นนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจนะครับผมจอ LCD แบบนี้นะครับผมติดต่อได้ที่ร้าน Make Race Shop นะครับขอบคุณครับ